สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะปุ๊กไลฟ์อยู่ที่สาขากรุงเทพนะคะ ตั้งอยู่ถนนกัลปพฤกษ์บางแคนะคะ ลูกค้านะ แล้วก็เรามีอีกสองสาขานะคะ สาขาแรกนะคะอยู่ที่เอ่อขอนแก่นนะคะ ลูกค้า สาขาที่สองนะคะ อยู่โตเอ่อปลวกแดงนะคะระยองชลบุรีเนาะลูกค้าเนาะลูกค้าท่านใดนะคะที่เข้ามาแล้วเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปุ๊กนิดนึงนะคะ เป็นกำลังให้กำลังใจให้กันเนาะนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ฝากเบอร์ติดต่อไว้ในไลฟ์นี้ได้เลยนะคะ หรือว่าโทรติดต่อสายด่วนเบอร์ที่เราขึ้นให้ได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด นะคะ ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด เนาะแล้วก็เอ่อ ไลน์ แอดนะคะ at sign นำหน้านะคะ S I N C H A I หนึ่ง เนาะสามารถแอดไลน์สอบถามได้เลยนะคะ ลูกค้าเนาะวันนี้นะคะปุ๊กมีรถกระบะนะคะฟรีดาวน์มานำเสนอทั้งหมด สี่ คันนะคะ ลูกค้าเนาะโอเค ไม่รอช้านะคะ เดี๋ยวปุ๊กจะพาไปดูคันแรกของวันนี้เนาะคันแรกเป็นคันนี้เลยค่ะ ลูกค้า Toyota Hilux Revo นะคะ คันนี้นะคะ ลูกค้าสวยๆเลยสีขาวสวยๆใสๆแบบนี้นะคะเอ่อคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นปี สองพันสิบเจ็ด เนาะปี สองพันสิบเจ็ด ราคาอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ คันนี้เป็นหน้าใหม่แล้วนะคะ ลูกค้าปี สองพันสิบเจ็ด นะ คันนี้นะ นี่ค่ะ มีไฟตัดหมอกพร้อมนะคะ ลูกค้านี่ค่ะนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ แคปหน้าจอคันนี้นะคะ แล้วส่งเข้ามาใน inbox ได้เลยเนาะเดี๋ยวจะมีฝ่ายขายติดต่อกลับหาลูกค้านะคะ ลูกค้าทั้งหมด แปด ท่านเอ่อเสียงชัดไหมคะ รบกวนคอมเมนต์บอกหน่อยเนาะนะคะ คันนี้นะคะเป็นเกียร์ธรรมดาเนาะเป็นตัว E นะคะ ลูกค้าคันนี้นะคะ คันนี้เป็นตัว E เนาะนี่ค่ะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ลูกค้าคันนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ ผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพัน กว่าบาท แปดสิบสี่ เดือน คันนี้ผ่อนยาวๆ สบายๆ ได้ แปดสิบสี่ เดือนเลยนะ คันนี้นะคะ คันนี้แคปเปิดได้นะคะ ลูกค้าแคปเปิดได้เนาะนี่ค่ะ คันนี้แคปเปิดได้นะคะ กว้างๆเลยนะคะ ภายในของเขานะคะ ลูกค้า พวงมาลัยเขาเป็นพวงมาลัย multifunction นะ ลูกค้านะนะคะ มีแอร์แบ็กทั้งหมด สาม ใบ มีฝั่งคนขับ หนึ่ง ใบ ฝั่งผู้โดยสาร หนึ่ง ใบ แล้วก็ตรงหัวเข่านะคะ หัวเข่าด้านล่างตรงนี้นะคะ อีก หนึ่ง ใบเนาะนี่ค่ะ เครื่องเสียงนะคะ built-in จากโรงงานสวยๆ แบบนี้เลยนะคะ ลูกค้า ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ เบอร์ขึ้นไว้ให้ด้านบนนะคะ ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด โทรสายด่วนเบอร์นี้ได้เลยนะคะ ลูกค้านี่ค่ะ คันนี้เป็นเบาะผ้านะคะ ลูกค้าเบาะผ้านะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด ราคาอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ คันนี้ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ แคปหน้าจอแล้วส่งเข้ามาใน inbox ได้เลยนะคะ คันนี้เครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลยนะ ลูกค้าแล้วแถมผ่อนยาวๆ แปดสิบสี่ เดือนเลยนะ นี่นะคะลูกค้าคันนี้นะคะ Toyota Hilux Revo นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ลูกค้าราคาที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ผ่อนอยู่ที่ประมาณ เอ่อ เก้าพัน นะคะ เก้าพัน กว่าบาทนะคะ แปดสิบสี่ เดือนไปเลยนะคะ คันนี้เครดิตดีฟรีดาวน์นะ ลูกค้านะ นี่ค่ะ นะคะ สวยๆ แบบนี้เลย คันนี้เป็นหน้าใหม่แล้วนะ ลูกค้านะ คันนี้นะคะ โอเค ลูกค้าที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปุ๊กนิดนึงนะ ตอนนี้ปุ๊กไลฟ์อยู่ที่สาขากรุงเทพกัลปพฤกษ์บางแคนะคะ ลูกค้านะ โอเค ต่อไปนะคะ เป็นคันนี้เลย สีแดงแรงฤทธิ์คันนี้เลยนะคะ ลูกค้าเป็น Mazda บี ที Pro นะคะ สี่ประตูนะคะ ลูกค้าคันนี้นะ คันนี้เป็นปี สองพันสิบสี่ นะคะ ลูกค้านี่ค่ะ สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ คันนี้ลงล้อแม็กให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้านะ ลงล้อแม็กเรียบร้อยนะคะ คันนี้สวยๆเลยนะคะ เป็นสี่ประตูนะคะ ลูกค้าคันนี้นะ นี่ค่ะ กระจกโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ คันนี้เป็นสี่ประตูตัวยกสูงนะคะ ลูกค้า Mazda บี ที Pro สี่ประตูเกียร์ธรรมดา ปี สองพันสิบสี่ ราคานะคะ ลูกค้า ราคาอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ คันนี้จะผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน เจ็ดพัน กว่าบาท เจ็ดสิบสอง เดือนนะ ลูกค้าคันนี้นะคะ ผ่อนอยู่ เจ็ดพัน นิดๆนะคะ เจ็ดสิบสอง เดือนนะคะ ลูกค้าคันนี้สวยมากเลยนะคะ ลูกค้าคันนี้เป็นสี่ประตู Mazda บี ที Pro นะคะ คันนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง ภายในของเขานะคะ ภายในของเขาคันนี้เป็นเบาะผ้านะคะ สีออกเอ่อเทาๆนะคะ ตัดกับตัวรถมากเลยนะคะ นี่ค่ะ เครื่องเสียงข้างใน built-in จากโรงงานแบบนี้นะคะ ลูกค้านะ ลูกค้าท่านใดสนใจทัก inbox สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะ หรือว่าจะขอวิดีโอนะคะ ทักเข้ามาในแชทได้เลยนะ เดี๋ยวฝ่ายขายของเรานะคะ จะถ่ายวิดีโอสดให้ลูกค้าดูเลยนะคะ นี่ค่ะ ภายในของเขานะคะ ลูกค้า ราคานะคะ ฟังกันอีกทีลูกค้าราคาอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ คันนี้ Mazda บี ที Pro สีแดงสวยๆ คันนี้นะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลยนะคะ ลูกค้าคันนี้เนาะ นี่ค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจแคปหน้าจอแล้วส่งเข้ามาใน inbox ให้เราได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ลูกค้า คันนี้สวยๆเลย ถ้าปุ๊กเอ่อพูดเร็วเกินไปนะคะ หรือว่า แจ้งรายละเอียดที่ลูกค้าต้องการไม่ครบ สามารถโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด ได้เลยนะคะลูกค้าหรือ at sign S I N C H A I หนึ่ง ได้นะคะหรือ ทิ้งเบอร์ไว้ในไลน์นี้ได้เลยนะเดี๋ยวปุ๊กจะให้ฝ่ายขายติดต่อกลับหาลูกค้านะคะ เนาะ โอเคเดี๋ยวเราไปคันต่อไปนะคะคันที่สามของวันนี้นะคะ เป็น Revo อีกเช่นเคยนะคะ Revo สีดำเรามีสีขาวแล้วเราก็ต้องมีสีดำเนาะนี่ค่ะคันนี้นะคะ สีดำดุๆคันนี้เลยเนาะ คันนี้นะคะปีสิบเจ็ดเหมือนกันนะคะ ปีสิบเจ็ดเหมือนกันราคานะคะลูกค้าราคาอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเนาะคันนี้นะคะเป็นตัว E เหมือนกันนะคะลูกค้าเป็นสีดำนะคันนี้นะคะลูกค้าท่านใดที่หาสีดำอยู่คันนี้นะคะแนะนำเลยเนาะสวยๆน้องๆป้ายแดงเลยนะคะลูกค้าคันนี้นะคะ นี่ค่ะ ปีสองพันสิบเจ็ดนะคะเครื่อง สองจุดสี่ เครื่องดีเซลนะลูกค้าคันนี้เป็นเครื่องดีเซลนะคะเป็นตัวยกสูงเนาะคันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในนะคะลูกค้า ภายในของเขานะคะแคปเปิดได้นะคะลูกค้าคันนี้ภายในของเขานะคะนี่ค่ะ มีพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะลูกค้า นี่ค่ะ แอร์แบ็กมีทั้งหมดสามใบนะมีตรงฝั่งคนขับแล้วก็ผู้โดยสารแล้วก็ตรง หัวเข่าด้านล่างนะคะ ลูกค้าอาจจะไม่เห็นเนาะนี่ค่ะส่วนเบาะของเขานะคะ เป็นเบาะออกสีน้ำตาลครีมนะคะตัดกับตัวรถเนาะ นี่ค่ะด้านหลังเบาะแคปนะคะเขาจะเป็นประมาณนี้ นะคะ นี่ค่ะเบาะหลังยังไม่ได้แกะพลาสติกเลยนะคะลูกค้า เนาะหนาๆแบบนี้เลยด้านหลังของเขานะคะนั่งสบายนะคะลูกค้าคันนี้อ่ะย้ำราคาอีกทีคันนี้อยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะลูกค้าผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพัน กว่าบาท เจ็ดสิบสอง เดือนหรือลูกค้าอยากผ่อนถูกกว่านั้นผ่อน แปดสิบสี่ เดือนยาวๆไปเลยนะคะลูกค้า เครดิตดีฟรีดาวค่ะลูกค้านะคะฝากเบอร์ติดต่อกลับไว้ให้เราได้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะให้ฝ่ายขายติดต่อกลับหาลูกค้านะ นี่นะคะลูกค้า คันนี้นะถ้าลูกค้าท่านใดสนใจสีดำแคป Revo ปีสิบเจ็ดคันนี้นะคะแคปหน้าจอไว้ได้เลยนะคะ แคปหน้าจอแล้วส่งเข้ามาใน inbox ได้เลยเนาะหรือขอรูปเพิ่มเติมขอวิดีโอเพิ่มเติมนะคะทักเข้ามาใน inbox ได้เลยนะคะลูกค้าหรือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด นะคะลูกค้า ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด เนาะ หรือ ไลน์ ของเรานะคะ at sign S I N C H A I หนึ่ง นะคะ S I S I N C H A I หนึ่ง เนาะคันนี้นะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์เลยนะคะ ลูกค้านะ ผ่อนยาวๆ แปดสิบสี่ เดือนตกอยู่ประมาณ แปดพัน นิดๆน้องลูกค้าเนาะนะคะ คันนี้นะคะ ลูกค้าสวยมากน้องๆป้ายแดงเลยนะคะคันนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปคันสุดท้ายของวันนี้ขอปิดท้ายด้วยรีโวเหมือนกัน แต่ว่าคันนี้เป็นสี่ประตูนะคะ ลูกค้าท่านใดที่หาสี่ประตูอยู่นะคะ แนะนำเลยนะคะคันนี้เนาะ คันนี้นะคะ คันนี้เป็นรีโวนะคะ ปี สองพันสิบหก เนาะ ปี สองพันสิบหก เครื่อง สองจุดสี่ นะคะ ตัว E Prerunner เหมือนกันเนาะ คันนี้ก็เป็นตัว E นะคะ ลูกค้า นี่ค่ะ ราคานะคะอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ผ่อนอยู่ประมาณหมื่นนิดๆ เจ็ดสิบสอง เดือนนะ ลูกค้านะ คันนี้นะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ กระจกของเขาก็จะเป็นโครเมียมแบบนี้ มองข้างมีไฟเลี้ยวให้แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ มือจับก็เป็นโครเมียมนะคะ ลูกค้า เนาะ เดี๋ยวเราพาไปดูด้านท้ายกัน ด้านท้ายรถนะคะ ด้านท้ายรถก็จะเป็นประมาณนี้นะ บรรทุกของได้สบายๆ ถึงจะเป็นสี่ประตูนะคะ ลูกค้านี่ นะคะ นี่ค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจแคปหน้าจอแล้วส่งเข้ามาใน inbox ให้แอดมินได้เลยนะคะ เนาะ เสียงชัดไหมคะลูกค้า เสียงชัดอ๋อรบกวนคอมเมนต์บอกหน่อยเนาะ โอเค เราไปดูภายในคันนี้กันนะคะ ภายในคันนี้ของเขานะคะ ลูกค้า คันนี้เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะคะ ลูกค้าสวยๆแบบนี้เลยนะ เป็นเบาะหนังนะลูกค้าคันนี้นะ ย้ำอีกทีว่าเบาะหนัง พวงมาลัย พวงมาลัยเป็น multifunction เหมือนกันเนาะนะคะ เอ่อแอร์แบ็กของเขานะคะ มีทั้งหมดสามใบเหมือนกันเลยนะคะ นี่ค่ะ เครื่องเสียง built-in เขาจะเป็นแบบนี้นะของ Toyota คือเขาดีไซน์มาลงตัวมากสวยมากจริงๆนะคะ ลูกค้าคันนี้อยากให้ลูกค้าเข้ามาดูนะ เต็นท์ของเราตั้งอยู่ตรงถนนกัลปพฤกษ์บางแคนะ ติดกับตลาดน้ำสำเพ็งสองนะคะ ลูกค้า นะคะ หรือติดต่อเข้ามาที่เบอร์สายด่วนนะคะ ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด นะคะ ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด เนาะ โอเค เราไปดูด้านหลัง ด้านหลังของเขาก็ประมาณนี้นะคะ ลูกค้า นี่ค่ะ เป็นเบาะหนังแบบนี้เนาะ หรือตรงนี้นะคะ ดึงออกมา มันจะมีที่วางแก้วให้เรานะคะ ลูกค้า นี่ค่ะ แบบนี้เลยสะดวกสบายนะคะ คนข้างหลังนั่งสบายนะ จริงๆเขากว้างจริงๆนะคะ ลูกค้าห้องโดยสารข้างหลังนะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะมีที่แขวนของนะคะ ลูกค้านี่ค่ะ จะเป็นประมาณนี้เนาะ โอเค ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจแคปหน้าจอแล้วส่งเข้ามาให้ปุ๊กใน inbox ได้เลยนะ จะให้แอดมินจะให้ฝ่ายขายติดต่อกลับไปนะคะ นี่ค่ะ คันนี้นะคะย้ำกันอีกทีเป็น Toyota Revo สี่ประตูเครื่อง สองจุดสี่ นะคะ ตัว อี Prerunner นะคะลูกค้า คันนี้นะคะเป็นเกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบหก นะคะลูกค้า ราคาอยู่ที่ สี่แปดเก้า สี่แสนแปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ ผ่อนอยู่ประมาณหมื่นนิดๆเจ็ดสิบสอง เดือน หรือลูกค้าอยากผ่อนถูกกว่านั้น ผ่อนยาวๆไปเลย แปดสิบสี่ เดือนนะคะ ลูกค้าคันนี้เครดิตดีฟรีดาวน์เหมือนกัน ลูกค้าโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ อยากให้เราส่งวิดีโอส่งรูปเพิ่มเติมหรือ เป็นการ วิดีโอคอลสดนะคะ เราก็สามารถทำให้ลูกค้าได้เนาะนะคะ เดี๋ยวก่อนจากกันไปปุ๊กขอฝากช่องทางการติดต่อนิดนึงเนาะเป็นเบอร์ ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด นะคะ เบอร์นี้สายด่วนสายตรงโทรได้ตลอดเลยนะคะ ลูกค้าเนาะแล้วก็ ไลน์ แอดของเรานะคะ มี at sign นำหน้าเนาะ at sign S I N C H A I หนึ่งนะคะ โอเค นะคะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจลูกค้าด้วยนะคะสี่คันที่ปุ๊กแนะนำถ้าสนใจแคปหน้าจอคันที่ลูกค้าสนใจนะคะ แล้วก็ส่งเข้ามาใน inbox ได้เลย หรือ ลูกค้าอยากสอบถามรถเอ่อนอกเหนือกว่านั้นที่ลูกค้าสนใจเป็นพิเศษสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ลูกค้าเนาะสำหรับวันนี้นะคะปุ๊กขอลาไปก่อนเนาะ สวัสดีค่ะ